เพื่อนบ้านนะครับ ตำลาวเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้อาจสิสองเด้งนะครับ เป็นจั่งใดโชคหมานนำเซียนเพิ่นบ่ครับ 8558 เข้าตัวกลับนะครับ เป็นสูตรใหม่ครับ เก้าคู่เก้าหางครับ ก็น้อยลงนะครับ พี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เซียนสิเน้นตัวใด มื้อนี้สองเด้งครับ เอารัฐบาลไทยไปต่อนะครับ เด้อพี่น้อง ไปจั่งใดหมดเนาะ เงียบแท้เนาะ มีผู้โชคผู้หมานนำเซียนบ่ครับ สูตรใหม่ของเซียนเขาอีหลีนะครับ
คือ 97
ได้หยังจะง่าย
7 กับ 2
แกงหน่อไม้ไผ่ป่าบ่
เอารอแป๊บหนึ่งนะครับ
ตะกี้ที่ไปกับพี่เจนมันผ่านแล้ว มันแวะไปที่นี่ เพราะว่าไปโน่นย่อแล้วไปแวะหา อ้าว บักม่วงพันธุ์เดียวกันกับแม่นี่อีกเลย แม่ปอมปอม
ขึ้นแล้วบอกว่า
ขึ้นแล้วเด้อ
พี่น้องมาแล้วบ่
มา 200 แล้ว
โอ้ย มันแล้วบัดนี้นะ
จวดจาดมาแล้ว มา มา มื้อนี้ผู้ใดบ่มาเสียใจเด้อพี่น้อง
ไปไม่มาจะเสียใจ
แตกสามตัวนี่เสี้ยนมื้อนี้
เสี้ยน
สามตัวแตก
กินข้าวง่ายครับ กินข้าวง่าย
แม่นี่ดี บักม่วงพันธุ์เดียวกัน อันซุ่มให้เลขนี่แม่ก็เป็นจังซี่ บักม่วงหน้าบ้านพันธุ์เดียวกัน
เสี้ยนเลขว่ะ
เสี้ยนเลขแม่ บักม่วงพันธุ์เดียวกันอยู่หน้าบ้าน โอ้ย คืองามจังเลย เออ ซ่อนบักม่วง
ซ่อนเก่าตัว
บักสันไปได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี่ เขียวเสวยเฮียนยายหน่อยมันมีอยู่บ่ มันเหมือนดอกบ่แม่น
คันเพิ่น อย่างนี้ว่าบ่มีแล้วมั้ง
เอาบ่มีแนวสวย
ตำลาวจานเด็ดวันนี้
เห็นดอกม่วงบ่ได้ มันท่านเขียว
เด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกามา เด้ง ตอนนี้ก็ 10 โมง 30 กว่านาทีแล้ว เวลายังมีเยอะ
บ่าย 2 พุ้นดอกเว้ย เขาจั่งค่อยปิดรับ เรียกง่ายก็ได้บ่แม่นบ่
แล้วแต่หม่อง มีเวลาหลายอยู่ ย้านแต่บ่มีเงินพุ่นละ คันเรามีเงินซื้อบ่อึด
มันโลน ล้างก่อน ดีแต่บ่มีเงินซื้อ คือเฮ็ดจั่งซี้รุ่น
8558 เข้าตัวกลับ ตำลาวจานพิเศษ
ฝันกับฝันจะคุณหลา มันบ่ได้เนี่ยก้อนตูฝัน มันบ่ได้เนี่ยก้อนตูฝัน มันได้เนี่ยก้อนตูอยู่ เนี่ยก้อนตูอยู่ เลขไทยแต่ว่าเลขไทยนี่แม่ตีนี่เพิ่ม19แล้วจ้าเด้อ16ยัดไป19
เดียวนี่ก็สำบายเลย เอาแต่สอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอายาย คือว่าพอมันเป็นคนยิ่งพ่อเลี้ยง นี่เด็กเขาเอาลงข่าวหรอก เออ แต่พ่อแม่นบ่ให้เอาไปพา
ได้ปะ
พ่อหน้า แม่น พ่อหน้าเป็นคนยิ่งนะคะ ว่ามันสิแม่นมันเขาเอาออกข่าวเลยล่ะ เขาเอา เออเขาสิเอา
มีปิดท้ายด้วย
ทำแผน
แน่นๆของเซียนรัฐบาลไทย มาพี่น้องมามา
สวัสดีครับพี่น้องที่ช่องแฟนเพจครับพ้อกันวันหวยออกพ้อกันที่บ้านเซียนรุ่นนะครับ วันนี้มาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับตำลาวเซียนรุ่นครับ สำหรับวันพุธจะ 8558 นะครับเข้าตัวกลับนะครับมื้อนี้ เซียนที่มีตัวใดเน้นหนักให้พี่น้อง FC นะครับ ช่วงนี้กำลังเดินครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ
เซียนแปลเป็นยังไงฝันดีวะ
สูตรใหม่เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรใหม่
มาบอกสู่พี่น้องฟังแน่นี่มื้อนี้เฮ็ดจังไดจังซี่
ซ้ำเก้าหั่นละซ้ำเก้าหั่นละเก้า
แล้วแม่ต่อยบักม่วงเตี้ยนดู
โอ้แนวหาปลาเขา
เอาบ่
เอาพี่น้องเดี๋ยวรออยู่นี่แหละเดี๋ยวเซียนก็มา อย่าเสียงดังมาสั่นมือนี่เซียนว่าอย่าเสียงดัง
อย่าบอกแห้งมันสิอัน
ถ้าเว้าแห้งมันสิอั้นก่อนว่าสั่นเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้เด้ว่าสั่น สูตรนี้เซียนเฮ็ดเบิง เข้ามาตลอดว่าคันครับ สูตรใหม่นี่ เข้ามา 2-3 งวดติดแล้วจังว่าเซียนได้เอามาให้พี่ให้น้องเฮานี่ล่ะก็เข้าคือเก่านะครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับครับ ที่เข้ามือนั่นเป็นตัวกลับ 8558 ชุดนี้เป็นชุดเด็ดนะครับ ตำลาวสูตรเด็ด
นี่เป็นบัก อ๋อบักนาวขอรอขอรอในถุงนี่
เข้าป่าบ่ใส่บักนาวมันบ่
แม่นวลบ่ปีดมามื้อนั้น ไปเก็บเห็ด
เฮ็ดตัว
บ่ โอ้
กินแก่จำจักหน่อย <laughs> ยำพวดพวด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบัดนี้ว่าบ่เห็น
อามา จักไปยังได้เมื่อดอกพี่น้อง พี่น้อง FC มื้อนี้ไปยังได้เมื่อวะ เงียบเงียบเป็นไดน้อคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเฮาก็ได้ครับ ผู้ใดมีผู้โชคหมานำเซียนบ่ครับ ที่ผ่านมา
โอ้ย ให้กำลังใจผู้มาทายแน่ติเข้ามาเด้อ
ปากกระแดงบ่มี
ยายมีอยู่ติ อ้าวเปิดมันกั้งมาพี่น้องมา เดี๋ยวสิฟ้าไปคือกันเด้อพี่น้องพี่ห้อง
ฟ้าวคือกันนะติ
ไม่มีฟ้าอยู่
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
เปล่าอย่าเบาแห้งมันสิอั้น
อย่าเสียงแดงอย่าเสียงดังอย่าพิมพ์
เจียนกินข้าวอยู่ มาแต่เช้ามื้อนี้
โมงเช้าแล้วมันสิ11 โมงแล้ว
บ่เศร้าแล้วเตี้ย
เสี้ยนกินข้าวง่ายสายด้วยว่ากินข้าวง่ายเช้าด้วยเด้อ
เป็นไรเจียน
หึ
นอนหลับ
เอายังมือนี่เอาเหล้า
นอนหลับฝันดี
วันจักเที่ยดอก
ข้ามโค้ง
ข้ามโค้งไปก่อน
ข้ามโค้งข้ามโค้ง
ข้ามโค้งไปก่อน
พาพี่น้องคนเที่ยวลาวก่อน
อืม
เพราะว่ารัฐบาลเขาก็สรุปไปแล้วได้เมื่อวาน
อืม
เหล้ามันบ่
ครับ
เซียนหวัดดีพี่น้อง FC เพิ่น
ครับ FC
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ทักทายกันก่อน เป็นจังไดมื้อนี้สูตรใหม่คือเก่าเนาะ
สูตรใหม่กับสูตรเก่าจับให้12หางคือเก่าแล้วบัดนี้ก็ได้
อืม
เอาได้12บ่มื้อนี้
อืมให้มัน
บ่จับเก่าแม่นบ่
บ่
ให้บนล่างไปล้นบ่
บนล่างไปเลย
จับเข้ามันถือเพิ่นบ่ <laughs> วันนี้แล้ว12
เอาเซียนจัดการเลยครับ
เอาลืมเลย
หมายถึงจับ13มันก็ได้ทั้งบนล่างแล้ววังหนึ่งก็ได้
บ่
นั่น
มันมี7 9อยู่เด้
เมื่อวันพุธที่ผ่านมา
แบบบ่ตัดออกเลยนี่
กันแบบว่ากันแบบจังซี่วะ
เอาแสดงว่าเมื่อนี่บนล่างอีกตัวนี่
อืม บนล่าง
อาจ
เอา
แล้ว
จะลองเบิ่ง
สองเด้งบ่ครับเซียนมื้อนี้ รัฐบาลไทยก็เข้า
โอ้ยฮ้อน
อันนี้เว้าลาวอีก
สองเด้งสองเด้ง
เอาตายแท้หญ้าแถวนี้บ่เคยเกิดดอก
เกิดว่าได้แล้วยูทูบสิมายำมือแรงนี่แหละ
แตกบนแตกล่าง มุนลุยปุ้ยแล้วนี่
หญ้านี่บ่ได้ เสียยาก
<laughs>
โอ้นั่งข้างนอกเรื่องยำไม่ขึ้นขั้นไปหมดแล้ว
อ๋อพี่น้องไปใส่หมดเนาะ
มันไปซื้อเรียก
บ่ได้แล้วบ่ ได้ตัวไปซื้อแล้วบ่
ไทย
ตัวให้ไปเมื่อวานนี่เด้อ
บ่
ซื้อตัว
เอามาเบิ่งมาเอา
อัน
ข้ามโขงไปนำ
กันหลายตัวแล้วเด้อ
เที่ยวลาวไปนำเที่ยวลาวไปนำพี่น้อง
อืม
70% 50% แล้วไปวงหนึ่ง
บ่
โอ้
ลดแล้ว
รถเป็นแต่ไหน
ลดราคาแล้วแม่นบ่
แต่เก่าถ้าสิเว้าตามที่ผ่านๆมามันไปน้ำหอมเดียวกันดิ
ไปห้อมเดียวกันติ
ครับ
ไปอุดรูดรูดรถเอง
ไปอุ่นรวดนำกันไทยไปจั่งใดลาวก็สิไปจั่งซั้นล่ะ
ไป ตลอดเนาะ
อา
แม่นมันสิไปถ้า
ชวนกันไปรถบ่
รัฐบาลออกมาตัวใด เยี่ยมถ้าจัดรถตัวนั้น
อืม
เอาเพิ่มเตี้ย
มีบ่ไกลหรอก
คือที่ผ่านมามันออก06เนาะล่าง09หันไปลาวนี่
อืม
โอ้โห
หันละเตี้ย
กันหมุน <laughs>
เจ้าที่หน้าจอ
เดี๋ยวเบิ่งมาแรงนี่มันออกเลยจับมันรถเตี้ยฟ้าวซื้ออันอีกแล้วเตี้ยประกันไว้ความ
เออ
เป็นยังไง
ต่อยม่วงบ่
ขอบคุณครับ โอ้ปากกาก็
จางแล้ว
จางแล้ว จืดจางแล้ว
บ่ได้เอามาตัวนี้
กระเดียน
ปากกาน้ำเงินบ่ได้เอามา
คัดแขนแล้วล่ะไปเคลียร์เฮ็ดมื้อวานนี่
หมู่เพิ่นว่าเก็บคิงแม่นวลบ่เก็บคิงตัว
โอ้พี่น้องไปหาซื้อเลขคือสุสินว่าอีหลีตัวนี้ไหม
โอ้ยไปย่างคักแน่เลย
นี่เซียน
หือ
พี่น้องไปหาเลาะซื้อเลขคือว่าเกิน
ไปซื้อเรียนแล้วมันสวยเลยเด้
บ่มีเลยเด้
หาหลายแพง
เออ อันก็มีแซวซะอยู่เนาะ
ว่า
ย่านหลายเยอะมือก็ได้
อย่าย่านเขาติ
ย่านเที่ยงบ่
ย่านจะเสี้ยนใดตัวเสี้ยนใดแน่แล้ว อันเป็นแถบเนาะ
มันหลายเซียนมา
มันเข้ากันคักเนาะม่วนนี่เนาะ
หลายเซียนมาชนกันเนาะ หลายเซียนหลายอาจารย์
ไปนำกันอุดหลุด
รุดก็รุดอาดลาดน้ำกันเตี้ย
เอากับเขาน้ำกัน
ฟังไปแถบๆ
ม่วนเสียงละมือนี่
ตอนซ้อนกำลังวุ่นวายอยู่
กำลังนั่งคิดเดี๋ยวนี้เคาะ <laughs> ป๊อกป๊อกตัวไหนดี
ตัวใดอาจจะว่า
วันนี้เพิ่งเที่ยวลาวเนาะมือนี่เนาะ
ฮะ
บ่รู้แล้ว
อยู่ในนี่ละ
เที่ยวลาว
อยู่ในนี่ละ
เดี๋ยวสิเบิ่ง
ไปนำกันนะ
แล้วตัวใด
พี่น้องเมื่อนั้นถ้าจับ12หางนี่เขาบนล่างมาสั่นเซียนว่า
เอาบนล่าง เอาตัวตรงตัวหนึ่งคนละตัวกลับตัวหนึ่ง
อืมคันเขามันเข้าแบบนั้นล่ะ
โอ้เสียดายเนาะ
จะได้
มื้อนี้เสี้ยนได้จำให้12
จับให้12คือเรา
เอาบนล่างมือนี่
เอาบนล่างก็ยังจับหมดเนาะ
อืม
มาแล้วล่ะ
หืม
มาแล้วติ
มาขึ้นมาแล้ว
งอมาแล้วติ
เป็นของเฮาแล้วบ่เซียน
เอามาสูตรเอาสูตร
ไปเที่ยวด่วนเพื่อเว้ย อาทิตย์กว่าๆ
งอมาจังไดเนาะบาดนี้เนาะ
งอเข้าเป้า
มาเขาเป้า
ตัวใดที่เขาเป้าเซียน
นี่ละชุดวงกลมวันนี้ละ
วงกลมมีกี่หาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหาง
หาง
มื้อวันพุธที่ผ่านมาเซียนให้เก้าหาง มันเข้า แต่บนมันบ่เซียน
เอาไปบน
บาดนี้เซียนสิให้12หางมื้อนี้อยากให้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
แม่น
ครับ
สิพลาดโอกาสไป
ครับเซียนย่านพลาดโอกาสว่าซั่นพี่น้อง
เอา คันบ่มักตัวใดก็จังตัดออกเอาเนาะ
ตัดออกไปเลยเสียวเด้พี่น้อง
<laughs> เอาคำว่าตัดออกเอาตัวนั่นล่ะ <laughs>
แต่เซียนเรายังลงทุนสุดใหญ่เนาะ
เซียนนี่บ่ตัดจักตัวนี้ยามเราลงทุน
ตัวเราเองเรายังลงทุนสุดใหญ่
เราเอาเต็มเป๊ะ
สูตรของเรา
ถือทุกงวดบัดนี้
ดีเตี้ย
ครับ
เราย่านพี่น้องหวน หมดทุนหลาย แม่นพี่น้องบ่ถือกเราก็ถือก บางหันได้เท่าไหร่เซียน
หลักสี่
สี่
โอ้ เหลี่ยมม่องๆเติบอยู่ตัวนี้
ไอ้ตัวสามตัวเขาอีก ออกทั้งหนาจุดตัว
บ่แม่นว่า แม่นแล้วให้ผู้อื่น ซื้อเจ้าของบ่ซื้อนี่พี่น้องเซียนเราก็ ขึ้นเวทีเอง
ขึ้นคือกัน
เลี้ยงไปยอดคือกัน
ซกเองคือกันซกบ่ซกหน่อยได้เซียน
บ่สุกหน่อยนิด
ราคาบ่ถึงเราบ่เอาที่เซียน
เวทีต่อยอย่างเดียว
เอาพี่น้องมานี่
อ่ะแม่นแล้วบานแม่นแล้ว
จดไว้ จดไว้ถ้าไป อยู่เรื่อง
แคป
อ่ะจับเที่ยงเที่ยงเลย
เอามีสองกล่องนึงดอกวันนี้
มักตัวใดที่สุดเซียน
นัก17 18นี่แหละแถวเทิงๆกับตัวนี้ ยังให้เรียกว่าหาหาง
ถามไทยไปยังไงลาวมันไปห้อมเดียวกันนะ
ชุดสามตัวก็มัดนี่แหละ108 417 408นี่แหละ
อืม
ตามหาง
ชัดเจนบ่พี่น้อง
มา
เห็นชัดบ่
เห็นชัดบ่
มันเหลี่ยมบ่
เหลี่ยม
เหลี่ยม พี่น้อง เด่น8และ7นะครับฟังนะครับพี่น้อง แนวทางต่ำเล่านะครับแนวทางต่ำเล่าเด่น7และ8นะครับ 07 08 17 18 74 84
เด่น8
นี่คือเม็ดเนียนมัน
63 64 73 41 83และ31นะครับตัวเม็ดเน้นเสี้ยน07 08 17 18 74 73และ41ตัวเน้นหนักที่สุดคือตัวใดเสี้ยน
ขามโค้ง
ตัวเน้นหนักตัวของเสี้ยนผาเสี้ยนเน้นหนัก
มักอีหลีกว่ามูล
ครับ
18
18ตัวเดียวโอ้พี่น้องเม็ดเดียวเด้อนั่น เป็นยังไง
ตัวมากที่สุดตัวใดก็เซียน
18
18ตัวเดียวโคโลเลย
แม่นขนาดเรียกหลายกว่าหมู่
ครับ
คะแนนหลายกว่าหมู่
ให้คะแนนหลายกว่าหมู่คือ18เนาะมื้อนี้เนาะ คาดว่ามาบนบ่เซียน ความคาดหมาย
แม่นบนล่างนั่นแหละ
เอาบนล่างไปเนาะ ชุด3ตัวเดี๋ยวเซียน
สามตัวมันก็ ติด18มันก็จุดนี้ มันว่าคันมันออก
108 นั่นบ่
ข้าม1808นี่ 018ชุดนี้เด่นเด่น
สอง
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็เซียน
นี่
ตัวมักตัวชอบที่สุดคือตัวใดก่อน
18
18ตัวเดียวเม็ดเดียว ข้ามโค้งเที่ยวลาวได้พี่น้อง
ตัวมักหลายก็มูมักตัวละ07 08 17 18นี่ที่หัง
อืม
ยังมาจับเป็นเล็กตามตัวเห็นน่ะ
จัดได้เลยหนูเซียน
ไม่เอาล้นแล้ว
ใช่ดีผู้มี ตึงอึงตึงอึงตึงไปเลย
โอ้โย่คนนั้นนะเซียนเนาะ
งั้นแล้วบอกเอาก็บ่เอาติ <laughs> อยากลุยแต่สามตัว
ว่ามันเอาให้แล้ว
อ๋อพี่น้อง เป็นจังไหน ชัดเจนบ่ครับ
ชัดเจนไปเนาะพี่น้อง FC
เห็นชัดบ่
เดี๋ยวแคปหน้าจออีกทีนึงครับ
อันนี้ ตำลาวเด้อครับพี่น้องแนวทางตำลาวข้ามโค้ง
เก้า บ่แม่นไทยติ
บ่แม่นไทย ข้ามโค้งข้ามโค้ง
63ซ้ำกันว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นว่าแม่นอีหลี
เนี่ย
ฮะ
แม่นอีหลีแหละเนาะนั่นคือมือนั่นอีกแล้ว
มันบ่มีหก
ว้า
รอๆนี่ละ
มันต้องมี 64ตัวหนึงพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
64 64พี่น้อง 64
64 64
คุณขวัญใจนะครับ
เอาปากกาแดงเดี๋ยวปากกาแดง
มันซ้ำดีเท่าไหร่เนาะ
งั้น
ว่ามันสิแม่นตัวนี้อีกซะบ่ล่ะ
น่าซ้ำกัน มันเป็น64พี่น้องตัวหนึ่ง
64 64
<laughs> สิแหละเขียนหาทางเทียมันก็
เอาทั้งในเอาทั้งไงเขียนเนี่ย
เห็นบ่เรียนบ่บัดนี้
เอาทั้งไงเขียน
ซ้ำอีกก็ได้
เออซ้ำ
เอ้าไปยังเส้นเนาะบัดนี้
มานี่มานี่เออโอ้
63โอเคแล้ว
เออ 64
64 เด้อ
เอาไหมพี่น้องแคปหน้าจอไหมผู้ที่ออกไปแล้วงง
63 63 2
กลับมาเบิ่งใหม่เด้อครับ
คือมือนั้น61 61บ่เข้าได้ละมือนั้น
มื้อนี้เข้าอีกมื้อนี้สองเด้ง
มือนี้ก็เข้าอยู่จ้ะ
6 63 63พี่น้อง63 64
มันบ่ถือตัวนี้
โตบ่วงกลมนี่ละมันสำคัญ
เดี๋ยว ลงนี่ละเนี่ย
ผู้ที่ไปก่อนแล้วอย่าลืม
อืม เอาพี่น้อง
มือนั้นก็61 61บ่
อ่าแอน
เขียน63สองเทียบ่เซียน ที่จริงสิเขียน 64
64 เอ็นน่ะ
มันต่ำกันชุดนี่เนาะ
ซ้ำกันที่จริงเป็น64
สีแดงๆหรือสีออกซ้ำโอ้พี่น้องไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ย
ตัว64นี่ดิ64ก็สิ417เท่านั้นตัว
พี่น้องซื้อหมอไปก่อนนี่ ก็สิงงเนี่ยมันคือ63ซ้ำกันถือว่าที่
61 63 63
แต่ว่า ตัวนี้โอเคเยอะแต่ว่าตัวนี้ที่กล่องของพศนี่มันซ้ำกันครับ
เซียนตัวมักตัวชอบของเซียนลงทุนตัวใดตัวเดียว
กล้องนี่ถืออยู่
มัก 18นี่มา
18ครับ
มันมักชุดนี้แหละแถวเทิงนี่แหละ
ครับ
คิดว่าต้องติดละ
18แถวเท่านั้นมี
07 08 17 18
ครับ
อันนี้เฮากาวบนล่างน้ำ
ครับ
อันเฮาเอาขาเดียวกับแถวเทิงนั่นละ
สำหรับ
ลอง
ท่านเอาขาเดียวแถวเทิงมันบ่เซียน
แม่นกันเฮากาวทั้งบนทั้งล่างน้ำกัน
ครับ ขามโค้งเที่ยวเล่าวมาแรงเนี่ยเด้อพี่น้อง
เอาจับหมดจับหมดพี่น้องบาดนี้
ชุดนั่นไปเลย
เอาเล่าก็จบแล้วเนาะเดี๋ยวเซียน เอารัฐบาลไทยสรุปซ้ำอีกนะเซียนตัวใดเน้นๆ
อยากโชว์เนาะให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะ
แม่น
สรุปมันก็ตัวเก่าตัว
ตัวเก่าเพิ่นหาลังคนลืมดิ
โอเค
บอกย้ำให้เพิ่นในมื้อนี้
เบิ่งอีกไหมมื้อนี้ก็ห้วย คือเลขเส้นรุ่นตัวนี้ติ
แม่น
เจ้าก็เบิ่งก็ได้ไปจัด
เอาเหนียวมา บ่ต้องเขียนซ้ำหรอกถ้าบอกก็ บ่ได้
นี่ละ
เอาจับไปกลางๆรถเดี๋ยว
เอานี่ละ
โยกหาเอาดอก
กลับด้วยเท่าละ
นี่รัฐบาลเด้อพี่น้องมันจะเอียงๆแหน่จักหน่อย
เอาถ่ายคลิปรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
เอา
กลับน้ำเท่าละ
รัฐบาลพี่น้องรัฐบาล
อย่าลืมกลับครับแต่ละตัว ตัวใดก็เสี้ยนที่เน้นๆสิเพิ่นเบิ่งในเสี้ยน
ถูกมากบ่
ครับ
มากนี่แหล้ว94 95นี่ละ
94 95นี่เสี้ยนมักเนาะ
อันนี้บนบ่เซียน
บนล่าง
บนล่าง ล่างโคโลมีบ่ครับเซียน
ล่างโคโลก็มัก17
มัก17
ขันล่างเม็ดเดียวตัวใดก็เสี้ยน
มัก17ยังไง
17ตัวเดียวเลยพี่น้อง
กับเรียกคนส่งมาให้ เรียกคน
ล่างตัวเดียวตัวใดก็เสี้ยน
มัก17กันในสุดของ
17แล้วเลขเพิ่นส่งมาให้ตัวใดก็เสี้ยน
เรียกคนส่งมาให้05
เลข FC ส่งมาให้05ว่าท่านพี่น้อง
เนี่ย 05
เสี้ยนมักน้ำเพิ่นบ่ครับ
ซื้อแล้วเพิ่นอยู่อะไรดูเด้
หนูซื้อไว้อยู่บ่ครับ
ซื้อเพิ่นไว้อยู่
ตัวใดก็อัน FC ส่งมาให้
05
05ล่างมันบ่ครับ
เพิ่นว่าลางนี่ซื้อลางน้ำเพิ่นตัว
เพิ่นว่าล่างอย่างเดียว
เพิ่นว่าลาง
17นี่เสี้ยนกับว่าล่างมันบ่ครับ
แม่น
เน้นไปที่ล่างที่ติดหนึ่งนี่เน้นไปล่างเนาะเสี้ยนเนาะ
แม่น
ตัวมักโคโลตัวเดียวคือตัวใดก่อนครับเซียน
มักล่างบ่
ครับ
ล่างก็17นั่นล่ะสิมาให้บ่มันสิไปซุมเพิ่นส่งมาให้พี่
บนล่างเนี่ยเซียน
บนล่างก็94 95 84 85นี่แหละ
ครับ
ชุดนี้แหละ
สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ
กลับด้วย ลองซื้อเบิ่งแจ้งข่าวสู่ฟังเพิ่นส่งมาให้หามันหมันนำเพิ่นพี่น้องเฮาก็ได้
05ที่ครับ
แม่น
เพิ่นว่าล่างอย่างเดียวที่เซียน
แม่นเพิ่นวางซั่นเด้
ไม่ต้องกลับมันบ่ครับ เพิ่นว่า
เพิ่นบ่วางซั่นแล้วเพิ่นมาให้ตัวเดียวเฮาก็ตัวเดียวตัว
ตัวเดียวปวดๆเลย
05ตัวเดียว
กลับด้วยนะครับ
มันสิออกอยู่ดอกเพราะว่าอาบ่มัก
<laughs> ขัดซื้อน้ำกันบอกนี่
บ่ซื้อดอกย่านหมู่เพิ่นบ่ได้เงิน
เอา ครบถ้วนขบวนท่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
มา ฟังซึ่งเรียกเพิ่นส่งมาให้นำนั่นละมากก็ซื้อนำเพิ่นเบิ่งหามัน
ครับ05บ่แม่นเลขเซียนดอกพี่น้องฝากกัน FC เพิ่นฝากเซียนมา
เป็นแนวทาง
หามันโศกมันหมานมาซั่นเนาะ
แม่น
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวยกอีกนิ้วโป้เซียน มื้อนี้มันสิได้ถ่ายรูปอีหลีละมื้อนี้
ได้รูปไปแปะตัวตามไปแปะ ทั้งไทยทั้งลาวที่จังได บ่ได้ฟ้อน
ลองเบิ่ง
มื้อนี้ได้เฮแน่ๆละ
มา05ของเพิ่นนี่เลยก็ได้เฮ็ดตึมเฮือนแล้วติ
เอา05เฮาก็ได้เฮคือกันก็เซียนเป็นผู้บอกเด้อ
กันแม่ติ
เรียกเพิ่นส่งมาให้คักๆเนาะซื้อของเพิ่นเบิ่งไว้ตัว
ห่วย
เซียนของเซียนเด้ครับของเซียน
ของเซียนก็17เลขล่าง
17ของเพิ่นเด้เซียน
ของเพิ่น05
เซียนมักบ่ครับ
มักนั่นแล้วได้ซื้อน้ำเพิ่นอยู่ <laughs> หาบ่มาเก่าหาเฮาหามันโดดขึ้นไปแต้มมันก็สิ05แล้วตัว
ครับ
ว่ามันติดกันใกล้กันแล้วเลยซื้อของเพิ่นไว้
ชุดบนล่างของเซียนตัวใดครับ
9 84 85 94 95
ล่างโคโล
ล่างโคโล17
ของเพิ่น
ของเพิ่น05
สำหรับรัฐบาลไทย
งานรัฐบาลไทย
เซียนมักจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เรียกใดเรียกเข้านี่บ่
เลขเฮา
เรียกเข้าก็มั่นใจอยู่หั่นแหล้ว
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
90พุ่นละ
80 90
แม่น
เซียนจังไดคือว่าเรียกเฮาเรียกเพิ่นเฮาก็มา
เรียกเพิ่นเพิ่นส่งมาให้เนาะ
ตัวใดตัวใด
เรียกเพิ่นบ่
แม่น
เรียกเพิ่น05เพิ่นส่งมาให้น่ะ
โอ้เรียกเฮาได้บัด
เรียกเข้าก็95เนี่ย <laughs> ใกล้ๆกัน
ล่างเด้เซียน ล่างเด้
ล่าง17
โคโลเลย
แม่นแต่ว่าเพิ่น
อันนี้ตำไทยแม่นบ่
แม่นตำไทย
จัดไป
เพิ่นส่งมาแต่ไกลทั้งพี่อ่านหมดแล้วอาจารย์เพิ่นว่า
โอ้
มาไกลเติบอยู่บ่เซียน
พุ่นแล้วทั้งกรุงเทพทั้งสระบุรีพุ่นแล้วทั้งพุ่นแล้ว
หมองเพิ่นส่งมาน่ะ
เออเพิ่นส่งมา FC เด้อยู่พุ่นก็ได้เพิ่นก็อาจารย์เซียนคือกันนี่ละ
เพิ่นกับอาจารย์เซียนคือกันโอ้เอาบาดนี้เฮา
มาจังคือ เฮาก็เป็นสะพานบุญให้เนาะเป็นสะพานบุญให้
ฟังไว้เด้อพี่น้อง
เซียนมักน้ำเพิ่นบ่เซียน
ปล่อยให้เพิ่นนำ นะ
เซียนมักบ่ที่เพิ่นฝากมา
มันก็มักอยู่
มาจนจัดพุ่นละติ
มักจนซื้อน้ำเพิ่นหมดแล้ว
โตใดก็เซียน
05
ทั้งๆที่เจ้าของบ่ติดศูนย์ติ
อืม
ต้องตั้งของเจ้าของ17ดิ
อืม
บ่มีศูนย์บ่มีศูนย์
เอาตามนั้นนะครับพี่น้องเอาขอบคุณเซียนหลายๆครับ
ครับ ครับขอบคุณ
โอ้ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
สวัสดีคัรับ
บขอบคุณและสวัสดีครับเซียน
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ่ายให้พร้อมกันเด้อครับ
ตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับ
เรียกเพิ่น
บ่าย 3:30เตรียมเฮนะครับสำหรับรัฐบาลไทย
มัน เพิ่นมานั่น มาเฮากับแจ้งเก่าเป็นสะพานบุญเนาะ
ครับ
ถ้าเพิ่นมาให้โชค
ว่ามัน
ส่วนแนวทางเพื่อนบ้านก็ สองทุ่มครึ่งนะครับ
มันก็บ่แน่ของเพิ่นล่าง
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ
ของเจ้าของบน
บน
ขอ
ก็
ก็ได้เตี้ย
ให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับบ่ว่าจะเป็น
ไปพี่น้องไป
ตำไทยตำลาวนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดีนะครับ
ฟังไว้
ก็เข้าอันนี้แล้วบนเลยแหละเตี้ย
ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบ และสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับเมื่อนี้ให้โชคดีนำกันทุกคนนะครับเด้อ
ส่วนตัวเดียว
เสื้อตัวใดก็ขอให้ถูกครับให้ได้เฮพร้อมกันให้รวยยกช่องนะครับ
เนี่ยโอโลอีเลียนนะเพิ่นส่งมา
สุขๆมันๆครับพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตอนรุ่นเลขอย่าลืมเด้อไปรุ่นน้ำพศก็ได้ครับ
09 โอ06
หรือไปรุ่นน้ำผู้ใดก็ได้แล้วแต่พี่น้องนะครับพศกสีท้ายถอดสดตอนรุ่นหวยคือกันนะครับเตรียมเฮพร้อมกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
มันดังคักนี่
จะสิออกให้บ่ออกผู้คิด
ดังแล้วเขามันจะเอาตัวเก้าหมูมาออกหมูคูณ
ฟัง